สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยายวัลย์พามาทานอาหารอีกแล้วนะคะวันนี้มีดอกกระเจียวสดๆค่ะ แล้วก็ดอกข่าค่ะ ดอกข่าเอามาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ มีมะระ มีชะอม มาดูซิวันนี้เราจะเป็นเมนูอะไรนะคะ นี่หลังจากที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ หมู สดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องแกงที่เราตำเรียบร้อยแล้วจากข่า ตะไคร้พริกนะคะ นี่ก็ดอกกระเจียวที่เราเตรียมไว้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ดอกข่าอ่อนๆนะคะ ฝนเริ่มมาดอกข่าก็ขึ้นเยอะเลยก็เลยเอามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชะอมค่ะ แล้วก็มีมะระเห็นขึ้นมาที่ต้นสามลูกก็เลยเด็ดมาด้วยค่ะ นี่ สิ่งที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลักค่ะ และที่ขาดไม่ได้ในรายการอาหารนี้ก็คือข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วคั่วเองนะคะ คั่วเองหอมๆมาดูว่าส่วนประกอบเห็นแล้วมีทุกอย่างแล้ว เราจะมาทำเมนูอะไร มาชมด้วยกันนะคะ เมนูวันนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เห็นเครื่องแกงแล้วก็น่าจะแซ่บนะคะ วันนี้เราจะมาทำนี่เอาลงหม้อไปแล้วนะคะ ลงหม้อไปแล้วเราจะมาอ่อมหมูนะคะ นี่แกงอ่อมหมู นี่แล้ว ค่ะ นี่เอาคั่วหมูก็ใส่กับพริกแกงก่อนนะคะ แกงอ่อมหมูใส่ดอกกระเจียวใส่ดอกข่านะคะ นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆเลยค่ะ เคล็ดลับในการแกงอ่อมอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะปลาร้าเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะให้มันนัวพร้อมกับที่เราแกงลงไปค่ะ ใส่ข้าวคั่วสักสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็กะปริมาณแล้วแต่อาหารมากอาหารน้อยนะคะนี่ พอหมู สุกแล้วเราก็เอาดอกกระเจียวอ่อนๆลงไปแกงเลยค่ะเอาไปก่อน นะคะ ดอกกระเจียวเมนูนี้ใครเคยทานใครเคยกินไหมคะ หลังจากลงไปแล้วเราก็เอาข่า ดอกข่านะคะนี่ดอกข่าลงไป ดอกข่าลงไป วันนี้มีแต่ประเภทเป็นว่านเลยนะคะ มีทั้งดอกข่าทั้งดอกกระเจียวค่ะ ชะอมลงไปค่ะ โอ้ยหอมมากเลยนะคะ ทำไปหอมไปค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ผักลงไปเลย อ่อมหมูใส่ดอกกระเจียว ใส่ดอก อะไรคะดีค่ะ ดอกข่า ดอกกระเจียว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักค่ะ เสร็จเรียบร้อย น่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะทั้งดอกกระเจียว ทั้งดอกข่า มาใส่ด้วยกัน การปรุงไม่ต้องเยอะเลยค่ะ ถ้าเราเครื่องเราพร้อมนะคะ การปรุงเราไม่มากเลย ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้านิดหน่อย เห็นไหมคะ หอม หอมทั้งดอกกระเจียว หอมทั้งดอกข่านะคะ เวลาสุกแล้วนี่ เพิ่มรสชาติมากเลย น้ำก็เข้มข้น อร่อยมากค่ะ คนไหนถ้ายังไม่เคยลองนะคะ เมนูนี้ลองได้เลยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ ได้ทั้งประโยชน์ด้วยนะคะ ทั้งดอกกระเจียวอ่อนๆ เพิ่งออกใหม่ๆ ดอกข่าก็เพิ่งออกใหม่ๆ นี่ค่ะ เนื้อของเราเนื้อหมูเครื่องปรุงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบพระคุณมากค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ